และชาวเชียงใหม่ครับสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัย ก่อนขึ้นไปสักการะวัดพระธาตุดอยสุเทพ เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองครับ บรรยากาศการท่องเที่ยววันแรกของช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 ช่วงเช้าวันนี้ที่อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาสักการะอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนากันอย่างคึกคักพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มอาชีพมาลัยดอกไม้สด ต่างให้บริการนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาขอพร ส่วนคณะสงฆ์จากวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ได้จัดจุดให้ประชาชน ร่วมทำบุญบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิด และให้ศีลให้พรกับนักท่องเที่ยวและประชาชน ซึ่งมีทั้งผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร และชาวเชียงใหม่ที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะและครอบครัว มาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
ส่วนที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารศาสนสถานและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวเชียงใหม่ทยอยเดินทางมาสักการะเวียนเทียนรอบพระธาตุดอยสุเทพส่งน้ำพระพุทธรูปและทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอย่างคึกคักค่ะโดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองและเก็บภาพความสวยงามของสถาปัตยกรรมภายในวัดสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
สงกรานต์แบบนี้จริงๆเลยเนาะเสื้อหม้อห้อ